ทีนี้ พอเราพูดถึง ตัวสารละลายสารเคมีเนี่ยสมบัติทางเคมีเนี่ยว่ามันนำไฟฟ้าได้ดีหรือไม่ดีเนี่ย ประการต่อมาก็คือ เราจะวัดการนำไฟฟ้าเนี่ยยังไง เราจะวัดการนำไฟฟ้าเนี่ยยังไง เราก็ต้องใช้สิ่งที่ว่าเซลล์การนำไฟฟ้าหรือว่า conductivity cell เซลล์การนำไฟฟ้าหรือ conductivity cell ตะกี้บอกว่าหน้าตามันประมาณนี้ ซึ่ง conductivity cell แต่ละเซลล์เนี่ย หน้าตามันก็ไม่เหมือนกันอีกบางชนิดหน้าตามันก็ไม่เหมือนกันอีกบางชนิดเนี่ย มีบางชนิดยาวบางชนิดสั้นบางชนิดมีพื้นที่หน้าตัดเยอะบางชนิดมีพื้นที่หน้าตัดน้อย แล้วค่าเหล่านี้ค่า L ความยาวเนี่ยหรือค่า A พื้นที่หน้าตัดเนี่ยมันก็ส่งผลต่อการนำไฟฟ้าถูกไหมตะกี้ที่เราดูไปตอนต้นที่ว่า kappa เท่ากับไม่ใช่ที่ว่า G เท่ากับ kappa ส่วน kappa A ส่วน L อะไรเนี่ย มันก็เลย ทำให้สรุปได้ว่าไอ้ค่าที่เราจะอ่านได้เนี่ยค่าที่เราจะอ่านได้จากเครื่องเนี่ยนอกจากขึ้นกับสารละลายแล้วยังขึ้นกับตัวเครื่องอีกด้วย นอกจากขึ้นกับสารละลายแล้วยังขึ้นกับตัว conductivity cell อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมาดูตัวแปรที่เกี่ยวข้องแล้วว่าอ่ะแล้วเราจะบอกได้ว่า conductivity cell เนี่ย มันส่งผลยังไงกับค่าการนำไฟฟ้าที่เราจะอ่านได้ วุ่นวายนะฮะวุ่นวายทีนี้ <coughs> มันก็จะมีตัวแปรหนึ่ง ที่ บ่งชี้ถึงไอ้ยุความเป็นconductivity cell แต่ละอันเนี่ยค่านี้เรียกว่าค่าคงที่เซลล์หรือว่า cell constant ค่านี้เรียกว่าค่าคงที่เซลล์หรือว่า cell constant ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว K ใหญ่ ถ้าอ่านตำราบางเล่มเขาจะใช้สัญลักษณ์ต่างกันแต่ว่าในที่นี้ใช้ K ใหญ่แล้วกันแล้วก็เลยจะสับสนกับ kappa นะครับตอนนี้มีทั้ง kappa ทั้ง K ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นกรุณาจดให้มันดีๆหน่อยจะได้แยกแยะได้ ใช้capital K นะครับซึ่ง kappa เท่ากับ L ส่วน A นั่นเองก็คือเอาความยาวของเซลล์หารด้วย พื้นที่หน้าตัดของขั้วนะครับ L ส่วน A เพราะฉะนั้น หน่วยของมันเนี่ยเนื่องจากพื้นที่มีหน่วยเป็น cm กำลังสองใช่ไหม พื้นที่มีหน่วยเป็น cm กำลังสองแต่ว่าความยาวมีหน่วยเป็น cm เซนติเมตรเพราะฉะนั้นหน่วยของ cell constant เลยมีหน่วยเป็นส่วนกลับของความยาวนิยมใช้เป็นเซนติเมตรเพราะฉะนั้นหน่วยของ cell constant ก็จะเป็น cm กำลังลบหนึ่งนะครับ เป็น cm กำลังลบหนึ่ง อ่ะ เพราะฉะนั้นพอเรารู้ cell constant แล้วยังไงเรามาหาค่าการนำไฟฟ้าได้ ตะกี้ เราบอกว่าค่า G ค่าการนำไฟฟ้าเฉยๆไม่ใช่การนำไฟฟ้าจำเพาะนะค่า G เนี่ย จะเท่ากับค่าการนำไฟฟ้าจำเพาะหรือ kappa เนี่ยคูณด้วย A ส่วน L G เนี่ยเท่ากับ kappa A ส่วน L อ่ะแต่จัดรูปใหม่เราเอา A ลงมาหารได้ ก็จะเป็น kappa หารด้วย L ส่วน A ถูกปะ A เป็นตัวเศษ เราย้ายมาเป็นตัวส่วน มันจะต้องอยู่เป็นตัวหารของตัวส่วน อ้าว L ส่วน A ก็คือ K นี่นะฉะนั้นอ่ะเขียนได้ละว่าค่า G ค่าการนำไฟฟ้าเฉยๆของเราเนี่ย ก็จะเท่ากับ kappa ส่วน K G เท่ากับ kappa ส่วน K ก็คือค่าการนำไฟฟ้าเท่ากับค่าการนำไฟฟ้าจำเพาะหารด้วยค่าคงที่เซลล์ นะ G เท่ากับ kappa ส่วน K ก็คือการนำไฟฟ้าจำเพาะหารด้วยค่าคงที่เซลล์ นะครับ ทีนี้ ค่า K เนี่ย ตามนิยามทางทฤษฎีเนี่ยมันจะเท่ากับ L ส่วน A ใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่าอ้าวเราวัดได้ไหมเราเอาไม้บรรทัดมาวัดว่าขั้วห่างกันเท่าไหร่ก็ได้ L แล้วเราก็น่าจะวัดคำนวณพื้นที่หน้าตัดของขั้วได้ก็คือได้ A ก็เอา L หาร A จบไหม ไม่จบ เพราะว่าอะไรจริงๆแล้วพื้นที่ผิวขั้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่พื้นที่ผิวขั้วตามที่เราวัดได้ก็ได้เพราะว่าบางทีขั้วมันอาจจะมีความขรุขระเนี่ยครับแล้วก็ ถ้าเราอยากจะวัดสารละลายให้มันละเอียดจริงๆเนี่ยมาวัดความยาวอะไรเฉยๆนี่ก็อาจจะไม่เป๊ะ เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยเขาในทางปฏิบัติพวกองค์กรมาตรฐาน NIST หรืออะไรเนี่ยเขาจะ บอกว่าให้ใช้สารละลายที่เป็นสารละลายมาตรฐาน เช่น 0.1 โมลาร์โพแทสเซียมคลอไรด์หรือว่า 1 โมลาร์โพแทสเซียมคลอไรด์ซึ่งสารละลายพวกนี้เขาจะ fix ค่าไว้เลยว่าสารละลายเหล่านี้มีค่าการนำไฟฟ้าจำเพาะเท่าไหร่ ก็คือ kappa เท่าไหร่ แล้วเขาจะรู้ว่าสารละลายพวกนี้มีค่า kappa เท่าไหร่ เช่นเขาจะมีตารางเลย 1 โมลาร์ให้ 1 โมลาร์โพแทสเซียมคลอไรด์มี kappa เท่านี้0.1 โมลาร์โพแทสเซียมคลอไรด์มี kappa เท่านี้ เสร็จปุ๊บพอเรารู้ kappa แล้ว เราก็วัดการนำไฟฟ้า ด้วยเซลล์นี้ วัดการนำไฟฟ้าด้วยเซลล์นี้ เพราะฉะนั้นอ่ะ kappa ถูกกำหนด ค่านี้อ่าน จากเครื่องมือได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะ calibrate ค่า K ได้แล้ว calibrate ค่าคงที่เซลล์ได้แล้ว เพราะฉะนั้นสรุปก็คือค่าจริงๆในทางปฏิบัติแล้วค่า K ค่าคงที่เซลล์เนี่ย เราจะไม่วัดเอง เราจะ calibrate จากการใช้สารละลายมาตรฐาน ในทางปฏิบัติ เพราะฉะนั้น lab in situ เทอมหน้าเนี่ยนะก็อาจารย์เขาก็คงจะให้ทำแบบนี้นะครับ ก็คือเราเตรียมสารละลายหรือว่าไปซื้อสารละลายที่มีความเข้มข้นที่เราทราบแล้วเรารู้ว่ามันมี kappa เท่าไหร่ เราก็ไปวัด ค่า G แล้วเราก็คำนวณออกมาเป็นค่า K ของเซลล์นั้นๆได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างเราบอกว่า ถ้าเราวัด conductance หรือวัดค่า G conductance ก็คือ G นะครับ ถ้าเราวัด conductance ของสารละลายอิเล็กโทรไลต์1ได้ 4.80 มิลลิซีเมนส์ เมื่อใช้เซลล์ที่มีค่าคงที่เซลล์หรือ K เนี่ยเท่ากับ 0.24 ต่อเซนติเมตร แล้วก็พบว่าระยะห่างระหว่าง 2 ขั้วเนี่ยเท่ากับ 0.72 เซนติเมตร ก็ให้คำนวณ conductivity กับ resistivity คือให้คำนวณอะไรอ่ะ ก็คือให้คำนวณconductivity ก็คือค่า kappa ถูกปะ resistivity ก็คือตัว rho ถูกไหม แล้วก็ข้อ B คือให้ประมาณพื้นที่หน้าตัดของขั้วก็คือ A มันตะกี้บอกว่าประมาณตะกี้ไม่ได้บอกว่ามันไม่ควรจะวัดแต่ก็คือก็ประมาณได้แหละอ่ะทีนี้เราทำยังไงอ่ะ อันแรกสุดเราหาค่า kappa ก่อนถูกไหมตะกี้เราบอกว่าอะไรค่า G ค่า conductance เนี่ยเท่ากับอะไร G เท่ากับ kappa ถูกไหมครับ การนำไฟฟ้าหารด้วยค่าคงที่เซลล์ ถูกปะ เพราะฉะนั้นเราจะหาอะไรเราจะหา kappa ก็จะได้ว่า kappa เท่ากับ G คูณกับค่าคงที่เซลล์ อ่ะ G conductance ได้เท่าไหร่ 4.80 มิลลิซีเมน คูณกับ K K คือเท่าไหร่ 0.24 ต่อเซนติเมตรงั้นกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้เท่าไหร่ล่ะ 4.8 คูณ .24 ก็จะได้ประมาณเนี้ยครับ 1.15 1.15 มิลลิซีเมน ต่อเซนติเมตรอันนี้คือค่า K ค่า kappa อันนี้คือค่า kappa อ่ะ ก็คือ conductivity ส่วน resistivity เนี่ยตะกี้เรานิยามใช่ไหมว่า kappa เท่ากับ1ส่วน rho เพราะฉะนั้น rho ก็คือ1ส่วน kappa ก็ เอา1หาร 1.15 มิลลิสเนี่ยก็จะได้ น่าจะได้870 โอห์มเซนติเมตร อันนี้มันมิลลิอยู่เนาะก็ติดอย่าลืมไปคูณ10กำลังลบ3อะไรเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เท่านี้แหละ เป็นค่า kappa กับค่า rho ส่วนข้อ B ประมาณพื้นที่หน้าตัดของขั้วไฟฟ้าที่ใช้ในเซลล์นี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ถูกปะเราบอกว่าอะไรตะกี้ค่า K เท่ากับL ส่วน A ถูกไหม L ส่วน A เพราะฉะนั้นหาพื้นที่หน้าตัดก็คือ A เท่ากับ L ส่วน K L คือความยาวเซลล์ เรารู้แล้วว่ามันคือ 0.72 เซนติเมตร แล้วก็อะไรล่ะ ค่า K 0.24 cm กำลังลบ1เพราะฉะนั้น A ก็น่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ 3 เนาะ 3.0 ตารางเซนติเมตร นั่นเองนะครับ